บริษัท ปูนซีเมนต์ไทย จำกัด มหาชน สยามซีเมนต์กรุ๊ป
ประวัติขององค์กร เอส ซี จี ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก บริษัทปูนซีเมนต์ไทย จำกัด จดทะเบียนเป็นบริษัทจำกัดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม จึงถือวันดังกล่าวเป็นวันเกิดของ เอส ซี จี การประชุมครั้งแรกของ เอส ซี จี ที่สำนักงานของหนังสือพิมพ์ เดอะสยามออบเซอร์เวอร์ ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แต่งตั้งมิสเตอร์ออสการ์ ชูลซ์ ชาวเดนมาร์ก เป็นผู้จัดการใหญ่ เอส ซี จี คนแรก ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด โรงงานปูนซีเมนต์บางซื่อ เริ่มดำเนินการผลิตด้วยกำลังการผลิต สองหมื่น ตันต่อปี และเพิ่มเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน ตันในเวลาต่อมา ระบบกำหนดราคาและการขนส่งสินค้าถูกจัดตั้งขึ้นเป็นครั้งแรก นับเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจจัดจำหน่าย ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พบแหล่งดินขาวแห่งใหม่ที่อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี
ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า โรงงานปูนซีเมนต์บางซื่อเริ่มเดินเครื่องหม้อเผาที่สองกำลังการผลิตปีละ สามหมื่นห้าพัน ตัน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โรงงานปูนซีเมนต์บางซื่อเริ่มเดินเครื่องหม้อเผาที่สามด้วยกำลังผลิต สี่หมื่นหกพัน ตันต่อปี รวมกำลังผลิตทั้งหมดของโรงงานเป็น หนึ่งแสนแปดพัน ตันต่อปี ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด แต่งตั้งมิสเตอร์อีริค ชูล ชาวเดนมาร์กเป็นผู้จัดการใหญ่เอสซีจีคนที่สอง
ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ทำให้กรมพระคลังข้างที่ผู้ถือหุ้นหลักของเอสซีจีถูกลดบทบาทลง ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แต่งตั้งมิสเตอร์คาร์สเตน ฟริส เยสเปอร์เซน ชาวเดนมาร์ก เป็นผู้จัดการใหญ่เอสซีจีคนที่สาม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยสอง ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สมาชิกคณะราษฎรมีส่วนเข้าร่วมบริหารองค์กร ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บริษัทกระเบื้องกระดาษไทย จำกัด ก่อตั้งขึ้นเพื่อผลิตกระเบื้องมุงหลังคา นับเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจผลิตภัณฑ์ก่อสร้างของเอสซีจี
ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เอส ซี จี เริ่มผลิตเหล็กกล้าตามนโยบายส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมเหล็กกล้าของรัฐบาล ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ฝ่ายสัมพันธมิตรทิ้งระเบิดตกลงบริเวณโรงงานปูนซีเมนต์บางซื่อ ทำให้หม้อเผาที่ หนึ่ง และ สอง ได้รับความเสียหาย ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โรงงานปูนซีเมนต์ท่าหลวง จังหวัดสระบุรี ก่อสร้างแล้วเสร็จเป็นโรงงานปูนซีเมนต์แห่งที่สองของ เอส ซี จี ดำเนินการผลิตด้วยกำลังการผลิต หนึ่งแสนสามหมื่น ตันต่อปี ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เอส ซี จี เริ่มผลิตเหล็กแท่งได้เป็นครั้งแรก
ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โรงงานเหล็กของบริษัทเปิดแผนกเหล็กหล่อรูปพรรณขึ้นผลิตอะไหล่โลหะสำหรับเครื่องจักรแทนการสั่งซื้อจากต่างประเทศ ส สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โรงงานอิฐทนไฟเริ่มดำเนินการผลิต โรงงานปูนซีเมนต์ท่าหลวงเริ่มเดินเครื่องหม้อเผาที่สองด้วยกำลังการผลิต หนึ่งแสนสามหมื่น ตันต่อปี ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บริษัทผลิตภัณฑ์และวัสดุก่อสร้าง จำกัด ก่อตั้งขึ้นเพื่อผลิตคอนกรีตสำเร็จรูป คอนกรีตเสริมเหล็ก และคอนกรีตอัดแรง โดยเปิดโรงงานผลิตคอนกรีตอัดแรงแห่งแรกของประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อย โรงงานปูนซีเมนต์ท่าหลวงเริ่มเดินเครื่องหม้อเผาที่สามด้วยกำลังการผลิต สองแสนหนึ่งหมื่น ตันต่อปี
ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จทอดพระเนตรโรงงานปูนซีเมนต์ท่าหลวง ปี สองพันห้าร้อยสอง แต่งตั้งมิสเตอร์ วิทโกเฟส เฮมมิงเช่น ชาวเดนมาร์ก เป็นผู้จัดการใหญ่เอสซีจีคนที่สี่ ปี สองพันห้าร้อยสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสาม โรงงานปูนซีเมนต์ท่าหลวง เริ่มเดินเครื่องหม้อเผาที่สี่ ด้วยกำลังผลิต สองแสนหนึ่งหมื่น ตันต่อปี ปี สองพันห้าร้อยสี่ บริษัทผลิตภัณฑ์และวัสดุก่อสร้าง จำกัด เริ่มผลิตท่อคอนกรีตเสริมเหล็กตามมาตรฐานสากล เป็นบริษัทแรกในประเทศ
ปี สองพันห้าร้อยห้า บริษัทค้าวัตถุก่อสร้าง จำกัด ก่อตั้งขึ้นเพื่อจัดจำหน่ายสินค้าของบริษัทต่าง ๆ ในเอสซีจี สมเด็จพระเจ้าเฟรเดริกที่เก้า และสมเด็จพระราชินีอิงกริด แห่งประเทศเดนมาร์ก เสด็จทอดพระเนตรโรงงานปูนซีเมนต์ท่าหลวง เริ่มการก่อสร้างโรงงานปูนซีเมนต์ทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ปี สองพันห้าร้อยหก โรงงานปูนซีเมนต์บางซื่อ ติดตั้งหม้อเผาที่สี่ ด้วยกำลังการผลิต หนึ่งแสน ตันต่อปี บริษัทผลิตภัณฑ์และวัตถุก่อสร้าง จำกัด ก่อตั้งโรงงานคอนกรีตผสมเสร็จขึ้นเป็นครั้งแรกที่บางซ่อน และนำรถผสมคอนกรีตมาใช้งานเป็นครั้งแรก บริษัทจัดตั้งกองทุนขึ้นเพื่อนำดอกผลที่ได้จากธุรกิจไปช่วยเหลือสังคมในด้านต่าง ๆ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของมูลนิธิเอสซีจี ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถ เสด็จทรงเป็นองค์ประธานพิธีเฉลิมฉลองในวาระที่บริษัทปูนซีเมนต์ไทย จำกัด ครบรอบ ห้าสิบ ปี และบริษัทกระเบื้องกระดาษไทย จำกัด ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี โรงงานปูนซีเมนต์บางซื่อ เริ่มเดินเครื่องหม้อเผาที่ หก ด้วยกำลังการผลิต หนึ่งแสน ตันต่อปี ปี สองพันห้าร้อยเก้า ก่อตั้งโรงงานปูนซีเมนต์ทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยใช้กรรมวิธีผลิตเป็นแบบแห้ง เป็นแห่งแรกของประเทศ มีกำลังการผลิตปีละ สี่แสนหกหมื่น ตัน
ปี สองพันห้าร้อยสิบ โรงงานปูนซีเมนต์บางซื่อติดตั้งหม้อเผาที่หกด้วยกำลังการผลิต หนึ่งแสนเก้าหมื่น ตันต่อปี โดยหยุดการผลิตของหม้อเผาที่หนึ่งและสองเนื่องจากอายุใช้งานที่ยาวนานและปรับระบบของหม้อเผาที่สามเพื่อผลิตปูนซีเมนต์ขาวแทน ปี สองพันห้า ร้อยสิบห้า ปรับปรุงโครงสร้างการบริหารรวมทุกบริษัทเข้าภายใต้เครือซีเมนต์ไทย และใช้ตราสัญลักษณ์ใหม่ ช้างเผือกในรูปหกเหลี่ยมร่วมกัน บริษัทผลิตและวัสดุก่อสร้าง เริ่มผลิตท่อน้ำคอนกรีตอัดแรง ซีแพค เครือร่า ออกสู่ตลาดเป็นครั้งแรก ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก่อสร้างโรงงานปูนซีเมนต์แก่งคอย จังหวัดสระบุรี โรงงานปูนซีเมนต์แห่งที่สี่ของเอสซีจี ด้วยกำลังการผลิตปีละ ห้าแสนเจ็ดหมื่น ตัน ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คุณบุญมา วงษ์สุวรรณ เป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้จัดการใหญ่เอสซีจีคนที่ห้า
ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด โรงงานปูนซีเมนต์แก่งคอย จังหวัดสระบุรี ติดตั้งหม้อเผาที่สอง ทำให้มีกำลังการผลิต หนึ่งล้านหนึ่งแสน ตันต่อปี ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แต่งตั้งคุณสมหมาย ฮุนตระกูล เป็นกรรมการผู้จัดการ เอส ซี จี คนที่หก ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เอส ซี จี เข้าไปกอบกู้บริษัทสยามคราฟท์ จำกัด ผู้ผลิตกระดาษคราฟท์ ที่กำลังมีปัญหาทางการเงิน นับเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจกระดาษของ เอส ซี จี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บริษัทสยามคูโบต้าดีเซล จำกัด จัดตั้งขึ้นจากการร่วมทุนกับบริษัทคูโบต้า จำกัด ประเทศญี่ปุ่น เพื่อผลิตเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็ก ถือเป็นธุรกิจร่วมทุนครั้งแรกของ เอส ซี จี บริษัทค้าวัสดุก่อสร้าง จำกัด เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทค้าสากลซีเมนต์ไทย จำกัด ดำเนินธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง บริษัทนวโลหะ จำกัด ติดตั้งเครื่องจักรอัตโนมัติ เป็นเครื่องแรกในประเทศ ผลิตชิ้นส่วนเครื่องยนต์ดีเซลและชิ้นส่วนยางยนต์
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แต่งตั้งคุณจรัส ชูโต ซึ่งเป็นพนักงานของ เอส ซี จี คนแรกที่ได้ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ เอส ซี จี คนที่เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โรงงานปูนซีเมนต์ท่าหลวง ติดตั้งหม้อเผาที่ หก ด้วยกำลังการผลิต หนึ่งล้านหกแสน ตันต่อปี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โรงงานปูนซีเมนต์บางซื่อยุติการผลิตทั้งหมด เอส ซี จี จัดพิธีการเปิดอาคารสำนักงานใหญ่ สูง สิบเอ็ด ชั้น พร้อมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ขยายการลงทุนสู่ธุรกิจเคมีภัณฑ์ ด้วยการก่อตั้งบริษัทไทยโพลีเอทิลีน จำกัด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แต่งตั้งคุณพารณ อิศรเสนา ณ อยุธยา เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ เอส ซี จี คนที่แปด
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก่อตั้งบริษัทสยามโตโยต้าอุตสาหกรรม จำกัด เพื่อผลิตเครื่องยนต์สำหรับรถยนต์ ก่อตั้งบริษัท ไทยซีอาร์ที จำกัด เพื่อผลิตหลอดภาพยนตร์โทรทัศน์สี จัดตั้งบริษัทสยามซานิการีฟิตติ้ง จำกัด เพื่อผลิตอุปกรณ์เครื่องสุขภัณฑ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เปิดศูนย์วิจัยและสถาบันพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อรองรับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในกลุ่มซีเมนต์และวัสดุก่อสร้าง โรงงานผลิตซีเมนต์ที่เขาวง จังหวัดสระบุรี แล้วเสร็จถือเป็นโรงงานที่มีหม้อเผาซีเมนต์ใหญ่ที่สุดในโลก กำลังการผลิต สามล้านหกแสน ตัน ปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบสาม การรวมทุนกับไทยเลอเทล่า เพื่อผลิตกระเบื้องเซรามิกสำหรับตลาดในประเทศสหรัฐอเมริกา จัดตั้งบริษัทที่ดินอุตสาหกรรมเครือซีเมนต์ไทย จำกัด เพื่อรองรับการขยายกิจการของบริษัทในเครือและบริษัทร่วมทุนของเอสซีจี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แต่งตั้งคุณชุมพล ณ ลำเลียง เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ เอสซีจี คนที่เก้า ก่อตั้ง สี่ บริษัทใหม่ ได้แก่ บริษัทสยามอุตสาหกรรมวัสดุทนไฟ จำกัด บริษัทผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง จำกัด บริษัทสยามไฟเบอร์กลาส จำกัด และบริษัทสยามซีเมนต์เมียนมาเทรดดิ้ง จำกัด
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก่อตั้งบริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปาง จำกัด โดยมีโรงงานที่มีกำลังผลิต สองจุดหนึ่ง ล้านตัน ตามนโยบาย สร้างงาน สร้างความเจริญ รักษาสิ่งแวดล้อม และเป็นพลเมืองดีของลำปาง บริษัทในเครือ เจ็ด บริษัท ได้รับรางวัลการรับรองคุณภาพ มอก ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์สอง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เอสซีจีได้รับโหวตเป็น Most Ethical and Reliable Company in Asia ตามการสำรวจที่จัดทำโดยนิตยสาร อาเซียนบิสเนสรีวิว เจ้าชายมาซาฮิโตะ ฮิตาชิ และพระชายาเสด็จเยี่ยมชมศูนย์วิจัยและพัฒนาของเอสซีจีที่กรุงเทพ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เอสซีจีปรับตัวเพื่อเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ โดยลดบทบาทมาในธุรกิจที่ไม่เชี่ยวชาญ ควบคุมต้นทุนการผลิต เร่งส่งออก และไม่ปลดพนักงาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หลังวิกฤตเศรษฐกิจ เอสซีจีทำการปรับโครงสร้างองค์กร โดยมุ่งเน้นที่ธุรกิจซีเมนต์ เคมีภัณฑ์ และกระดาษ เอสซีจีออกหุ้นที่ได้รับความสนใจจากประชาชนอย่างล้นหลาม และยังเป็นการกระตุ้นตลาดตราสารหนี้เอกชนอีกด้วย
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เอส ซี จี ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้นำการดำรงธุรกิจตามหลักบริษัทภิบาล ทั้งในประเทศและระดับสากล จากรอยเตอร์ร่วมกับนิตยสาร อินสติทูชันแนล อินเวสเตอร์ ของสหรัฐอเมริกา นิตยสารไฟแนนซ์เอเชียแอนด์เซสอวอร์ด สองพันสาม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เอส ซี จี ได้รับเชิญให้เข้าตรวจประเมินการทำงานด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน และเป็นส่วนหนึ่งของดาวโจนส์ ซัสเทนเนบิลิตี้ อินเด็กซ์ เอส ซี จี ดิสทริบิวชั่น เปิดให้บริการร้านซีเมนต์ไทย โฮมมาร์ท รูปแบบใหม่มากกว่า ยี่สิบ สาขา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่งตั้งคุณกานต์ ตระกูลหุ่น เข้าดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ เอส ซี จี คนที่สิบ เครือซีเมนต์ไทยทำการปรับภาพลักษณ์และเปลี่ยนชื่อเป็น เอส ซี จี ติดตั้งระบบผลิตพลังงานความร้อนเหลือทิ้งจากการผลิตปูนซีเมนต์มาแปลงเป็นกระแสไฟฟ้า เริ่มนำมาใช้ที่โรงงานปูนซีเมนต์ลำปาง ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง เอส ซี จี เอ็กซ์พีเรียนซ์ เปิดให้บริการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการสร้างบ้านและเทคโนโลยีการก่อสร้างที่คริสตัลดีไซน์เซ็นเตอร์
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เอส ซี จี จัดงาน ไทยแลนด์ ซัสเทนเนเบิล ดีเวลลอปเมนต์ ซิมโพเซียม สองพันสิบ เป็นครั้งแรก เพื่อถ่ายทอดแนวคิดการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน จัดตั้งโชว์รูมแสดงสินค้าที่ฮานอย ประเทศเวียดนาม นับเป็นโชว์รูมแห่งแรกของ เอส ซี จี นอกประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เอส ซี จี จัดงาน อาเซียน ซัสเทนเนเบิล ดีเวลลอปเมนต์ ซิมโพเซียม สองพันสิบสอง เพื่อต่อยอดสร้างเครือข่ายการพัฒนาอย่างยั่งยืนสู่ภูมิภาคอาเซียน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เอส ซี จี ร่วมงาน บี โอ ไอ แฟร์ โดยมีประชาชนให้ความสนใจเข้าร่วม เอส ซี จี พาวิลเลียน อย่างล้นหลาม ทั้งยังได้รับรางวัลพาวิลเลียนยอดเยี่ยมและพาวิลเลียนยอดนิยมอีกด้วย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เอส ซี จี ฉลองครบรอบ ร้อย ปี ปรับโครงสร้างการบริหารงานโดยรวม สาม ธุรกิจของ เอส ซี จี ได้แก่ ซีเมนต์ ผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง และการจัดจำหน่ายเข้ารวมกันเป็น เอส ซี จี ซีเมนต์ ผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง ก้าวสู่ศตวรรษใหม่ ด้วย สาม กลุ่มธุรกิจหลักได้แก่ เอส ซี จี ซีเมนต์ ผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง เอส ซี จี เคมีคอล เอส ซี จี เปเปอร์
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่งตั้งคุณรุ่งโรจน์ รังสิโยภัส เข้าดำรงกรรมการผู้จัดการใหญ่ เอส ซี จี คนที่สิบเอ็ด เอส ซี จี ได้รับการจัดอันดับเป็นที่หนึ่งของโลกเป็นปีที่ห้าติดต่อกันในสาขาอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างของดาวโจนส์ซัสไทเนบิลิตี้ อินดิเซส ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ร่วมลงทุนกับ ยามาโตะ เอเชีย พีทีอี แอลทีดี ประเทศญี่ปุ่น เปิด เอส ซี จี เอ็กซ์เพรส ให้บริการขนส่งพัสดุย่อยแบบเร่งด่วน ขยายการลงทุนในภูมิภาคอาเซียน ก่อสร้างโรงงานปูนซีเมนต์ในประเทศอินโดนีเซีย กัมพูชา เมียนมา และ สปป.ลาว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อตั้ง แอชเวนเจอร์ บริษัทในรูปแบบ คอร์ปอเรต เวนเจอร์ แคปิตอล เพื่อลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพ ตั้ง โอเพ่น อินโนเวชั่น เซ็นเตอร์ เพื่อต่อยอดพัฒนานวัตกรรมที่มีศักยภาพสูงในกลุ่ม แมทเทียล คลีน และเซนเซอร์ แอนด์ อินเทอร์เน็ต ออฟ ธิงส์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลงทุนโครงการลองซอนปิโตรเคมีคอล ปิโตรเลียมเคมีครบวงจรขนาดใหญ่ในประเทศเวียดนาม ขยายกำลังการผลิตโครงการมาบตาพุดโอเลฟินส์จาก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตันต่อปี เป็น สองจุดศูนย์ห้า ล้านตันต่อปี
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรานส์ฟอร์เมชั่นองค์กรครั้งใหญ่ จากผู้ผลิตมาเป็นผู้สร้างสรรค์โซลูชั่นและนวัตกรรม เอส ซี จี เข้าลงทุนในกิจการ พี ที เคาน์เตอร์ เซนโทซ่า อดิพรานา ที บี เค หรือ ซี เอส เอ กิจการค้าปลีกและกระจายสินค้าประเภทวัสดุก่อสร้างในประเทศอินโดนีเซีย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขับเคลื่อนธุรกิจให้สามารถดำเนินงานได้ต่อเนื่อง เพื่อปรับตัวฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า จัดงาน เอส ดี ซิมโพเซียม สองพันยี่สิบ ส่งเสริมแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียนสู่ความยั่งยืนตามแนวทาง อี เอส จี เอส ซี จี พี เริ่มทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศนโยบาย อี เอส จี โฟร์ พลัส แก้วิกฤตเพื่อโลกยั่งยืน มุ่งสู่องค์กรต้นแบบธุรกิจ อี เอส จี ธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าเปิดตัว อี วี โซลูชั่น แพลตฟอร์ม โซลูชั่นเพื่อธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจร เอส ซี พี จี ขยายการลงทุนบรรจุภัณฑ์ในอินโดนีเซียและเวียดนาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ หก ประดิษฐาน ณ เอส ซี จี เอส ซี จี ขยายธุรกิจตอบโจทย์ความต้องการใหม่ เปิดตัวแคมเปญ เดอะเน็กซ์แชปเตอร์ โรงงาน แอล เอส พี เดินเครื่องการผลิตปิโตรเลียมเคมีที่เวียดนาม กำลังการผลิตโอเลฟิน หนึ่งจุดสามห้า ล้านตันต่อปี
ลักษณะการดำเนินธุรกิจของ เอส ซี จี ธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง ท่ามกลางความท้าทายในหลายด้านที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจ ต้นทุนพลังงานเพิ่มสูงขึ้น และกำลังซื้อชะลอตัว ธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้างจึงเร่งปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง โดยมุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการพัฒนาสินค้า บริการ และโซลูชันที่มีมูลค่าเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่อง ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าและสร้างความแตกต่าง รวมถึงการลดต้นทุนผ่านการใช้พลังงานทดแทน หรือเชื้อเพลิงทางเลือก เพื่อยกระดับการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน
ธุรกิจเคมิคอล เอส ซี จี ซี ปรับกลยุทธ์เพื่อรับมือวัฏจักรปิโตรเคมีขาลง ต้นทุนวัตถุดิบที่ผันผวน และความต้องการสินค้าที่ลดลงตามสภาวะเศรษฐกิจโลก โดยในปี สองห้าหกห้า ได้เดินหน้าพัฒนานวัตกรรมพลาสติกรักโลก มียอดขายเติบโตกว่า ห้า เท่าในปีที่ผ่านมา อีกทั้งยังได้ขยายเข้าสู่ธุรกิจรีไซเคิลในทวีปยุโรป และนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการผลิตลดต้นทุน เพื่อให้ได้กำไรสูงสุดอยู่เสมอ รวมถึงทบทวนจัดลำดับความสำคัญในการลงทุนโครงการต่างๆให้เหมาะสมเพื่อรักษาสถานะการณ์ทางการเงินให้แข็งแกร่ง โดยยังคงรักษาความเป็นผู้นำในภูมิภาคอาเซียน
ธุรกิจแพคเกจจิ้ง เอส ซี จี พี เติบโตอย่างมีคุณภาพ ท่ามกลางความผันผวนของสภาพเศรษฐกิจ และราคาพลังงาน ด้วยการดำเนินธุรกิจอย่างระมัดระวังผ่านกลยุทธ์การขยายธุรกิจ และสร้างการเติบโตผ่านความร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ โดยการต่อยอดการขาย การขยายฐานลูกค้า และการเข้าสู่ตลาดใหม่ๆ เพื่อเพื่อรองรับความแตกต่างอย่างครอบคลุม เช่น การนำเสนอบรรจุภัณฑ์ของดุยแท่นไปยังลูกค้าของโกเปกในธุรกิจบรรจุภัณฑ์อาหาร การขยายบรรจุภัณฑ์จากวัสดุสมรรถนะสูงจากเบติโคไปยังกลุ่มลูกค้าของโซวี่
องค์การมีการนำเอาองค์ประกอบของการควบคุมภายในตามแนวคิดของโคโซ่ ห้า ประการ มาบูรณาการปรับใช้ในองค์กรดังนี้ หนึ่ง สภาพแวดล้อมการควบคุม วัฒนธรรมองค์กร เอส ซี จี ส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นความโปร่งใส ความรับผิดชอบ และจริยธรรม โดยมีวิสัยทัศน์ สร้างสรรค์และแบ่งปันความเจริญก้าวหน้าเพื่อสังคมที่ยั่งยืน เป็นแนวทาง โครงการการกำกับดูแล เอส ซี จี มีโครงการการกำกับดูแลที่ชัดเจน แบ่งเป็นคณะกรรมการบริษัท คณะกรรมการการตรวจสอบ และคณะกรรมการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ความรับผิดชอบของผู้บริหาร ผู้บริหารทุกระดับ เอส ซี จี มีความรับผิดชอบต่อระบบการควบคุมภายใน โดยมีหน้าที่กำหนดกลยุทธ์ กำกับการดูแล และติดตามผลการดำเนินงาน
การประเมินความเสี่ยง กระบวนการประเมินความเสี่ยง เอส ซี จี มีกระบวนการประเมินความเสี่ยงที่เป็นระบบ ควบคุมทุกระดับขององค์กร และสอดคล้องกับกลยุทธ์และเป้าหมายขององค์กร การระบุความเสี่ยง เอส ซี จี ระบุความเสี่ยงทั้งภายในและภายนอกองค์กร เช่น ความเสี่ยงทางการเงิน ความเสี่ยงด้านปฏิบัติการ และความเสี่ยงด้านกฎหมาย การวิเคราะห์ความเสี่ยง เอส ซี จี วิเคราะห์ความเสี่ยงที่ระบุไว้เพื่อประเมินผลกระทบและความน่าจะเป็น การจัดการความเสี่ยง เอส ซี จี กำหนดมาตรการจัดการความเสี่ยงที่เหมาะสมกับแต่ละความเสี่ยง
สาม กิจกรรมควบคุม นโยบายและแนวทางปฏิบัติ เอส ซี จี กำหนดนโยบายและแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน ครอบคลุมทุกด้านของการดำเนินงาน การอนุมัติอำนาจหน้าที่ เอส ซี จี กำหนดขอบเขตอำนาจหน้าที่และกระบวนการอนุมัติที่ชัดเจน การแยกหน้าที่ เอส ซี จี แยกหน้าที่ที่สำคัญออกจากกันเพื่อป้องกันการทุจริต กิจกรรมตรวจสอบ เอส ซี จี มีกิจกรรมการตรวจสอบภายใน เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพของระบบควบคุมภายใน
สี่ ข้อมูลและการสื่อสาร ระบบสารสนเทศ เอส ซี จี มีระบบสารสนเทศที่ทันสมัย ปลอดภัย และเชื่อถือได้ การสื่อสาร เอส ซี จี สื่อสารข้อมูลเกี่ยวกับระบบควบคุมภายในให้กับพนักงานทุกระดับอย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกอบรม เอส ซี จี ฝึกอบรมพนักงานเกี่ยวกับระบบควบคุมภายในอย่างสม่ำเสมอ ห้า การติดตามและการปรับปรุง การติดตามผล เอส ซี จี ติดตามผลการดำเนินงานของระบบควบคุมภายในอย่างสม่ำเสมอ การประเมินผล เอส ซี จี ประเมินผลระบบควบคุมภายในเป็นประจำ การปรับปรุง เอส ซี จี ปรับปรุงระบบควบคุมภายในอย่างต่อเนื่องตามความเหมาะสม
เอส ซี จี ได้มีการนำเอาเทคโนโลยีในปัจจุบันเรื่องใดมาทำการออกแบบเพื่อช่วยในการลดความเสี่ยงหรือทำให้ระบบการตรวจสอบและการดำเนินงานภายในองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ระบบ อี อาร์ พี ช่วยบูรณาการข้อมูลและกระบวนการต่างๆขององค์กร เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ลดความซับซ้อน และติดตามข้อมูลได้อย่างเรียลไทม์ ระบบ Big Data Analytics วิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ คาดการณ์ความเสี่ยง วางแผนกลยุทธ์ ตัดสินใจอย่างมีข้อมูล และพัฒนาการ ทำงานให้มีประสิทธิภาพ ระบบคลาวด์คอมพิวติ้ง เก็บข้อมูลบนคลาวด์ เข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลา ลดค่าใช้จ่ายด้านไอทีและเพิ่มความปลอดภัยของข้อมูล ระบบ ไอ โอ ที เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่าง ๆ ติดตามสถานะสินค้า ควบคุมกระบวนการผลิต และวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูล คาดการณ์ความเสี่ยง ตัดสินใจอัตโนมัติ และพัฒนาระบบอัตโนมัติ
เทคโนโลยีด้านความปลอดภัย Security Technology ระบบ Cyber Security ป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ ป้องกันข้อมูลสำคัญ และรักษาความปลอดภัยของระบบ ระบบบล็อกเชน เพิ่มความโปร่งใส ตรวจสอบย้อนกลับได้ และป้องกันการฉ้อโกง สาม เทคโนโลยีด้านหุ่นยนต์ Robotics หุ่นยนต์คลังสินค้า หยิบ จัดเรียง ขนส่งสินค้า เพิ่มประสิทธิภาพ ลดความผิดพลาด และประหยัดแรงงาน หุ่นยนต์บริการลูกค้า ตอบคำถาม ให้ข้อมูล และช่วยเหลือลูกค้า เพิ่มประสิทธิภาพการบริการและลดต้นทุน
สี่ เทคโนโลยีด้านการพิมพ์สามมิติ การสร้างโมเดลต้นแบบ พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ทดสอบการออกแบบ และประหยัดเวลา ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ที่หายากหรือซับซ้อน ลดเวลาซ่อมแซมและลดต้นทุน ห้า เทคโนโลยีด้านปัญญาประดิษฐ์ ระบบแชตบอต ตอบคำถาม ให้ความรู้ และช่วยเหลือลูกค้า เพิ่มประสิทธิภาพการบริการและลดต้นทุน ระบบ Predictive Maintenance คาดการณ์ความเสี่ยงของอุปกรณ์ วางแผนการบำรุงรักษา ป้องกันการเสียหาย และลดต้นทุน